พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาพบพ้อกับสาวเดือนอยู่ในห้องครัวนะคะ ทุกคน มื้อนี้ก็มาต้มมาม่าให้นุ้ยน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ นะ เอาเสียงโทรทัศน์ลงอีกนะลูก ต้มมาม่าให้เพิ่นก่อนพี่น้อง แต่เช้าเพิ่นหิวแต่เช้านะคะ ขออนุญาตตั้งโทรศัพท์ไว้นี่เนาะ ทุกคนค่ะ สวัสดีเป็นทางการนะคะ ทุกคนค่ะนะพาเข้าครัวแต่เช้าเลยเนาะ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้วันหยุดพี่น้องนะ เด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ทุกคน สาวเดือนก็เลยสิต้มมาม่าให้เพิ่น เพิ่นอยากกินต้มมาม่า ใส่ไข่นะคะ ทุกคนยามมื้อเช้าเนาะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีพี่น้องปองปายนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะ อ่ะไปรอแม่ก็ได้หรอกไป ไป ไปนั่งรอ เพิ่นนั่งรอก่อนพี่น้องนะคะ ต้มมาม่า เอาห่อเดียวบ่ลูก มาม่ารสเด็ดนะคะ ทุกคน เอาห่อเดียวเอาไข่มาให้แม่นะ อีหล่ะเอารีโมทวางไว้เอาหยิบไข่มา เอาลูกนึง นะคะ เอาใส่ไข่ลูกนึงพี่น้องนะ สาวเดือนก็สิต้มมัน โจ๊ก อ่าต้มอ่าหุงข้าวบ่ผิดหุงข้าวกินกับอ่า ต้มปลาช่อนเมื่อคืนนี้ต้มปลาดุก ต้มปลาดุกพี่น้องบ่แม่นต้มปลาช่อน ต้มปลาดุกไว้ใส่ผักอ่านางตู่แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนะ ก็รอหุงข้าวกินยามมื้อเช้านะคะ ทุกคนค่ะ โดนแล้วเนาะสาวเดือนบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยนะคะ ก็ย้อนว่าสุขภาพบ่ค่อยอันนั้นปานใดมื้อนี้ก็ มีโอกาส ยามมื้อเช้าจักหน่อยนะคะ ทุกคนนะ ต้มให้เพิ่น สดร้อนๆนะคะ ใส่ไข่ลูกนึงนะคะ ทุกคนนะ น้ำกำลังเดือดนะคะ ทุกคนน้ำกำลังเดือดนะ ขออนุญาตเก็บอัน นี้แป๊บนึงนะคะ ทุกคน ห้องครัวกับสิห้องน้อยๆนะคะ ห้องน้อยๆห้องครัวเฮาก็ได้ เก็บเสาตั้งกล้องโทรศัพท์ แดดยามมื้อเช้าพี่น้องแดดแห้งเลยมื้อนี้ เมื่อคืนนี้สาวเดือนซักผ้าแล้วล่ะนะคะ ทุกคน ซักผ้าเรียบร้อยแล้ว เอาไว้บ่ได้มุมนี้ ว่าสิเก็บไว้มุมนี้เอาไว้บ่ได้พี่น้อง ไว้นี่ มา ไว้มุมนั่น เป็นอย่างลูก ฮะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง บอกลูกสาวรอ รอแป๊บหนึ่งลูก น้ำกำลังเดือดนะคะ เรียบร้อยนะคะกวดห้อง ครัว น้อยหนึ่งนะคะทุกคนแม่บ้านแม่เรือนยามมื้อเช้า เดือดแล้วเดือดแล้ว อืม สดน้ำอุ่นๆ ใกล้จะสุกแล้วนะคะทุกคนให้เส้นมาม่าสุกดีจักหน่อยนะทุกคนค่ะ นะคะ เตรียมถ้วยก่อน เตรียมถ้วยพี่น้องเตรียมถ้วย ขออนุญาตย้ายโคกก่อนพี่น้อง อย่างเนาะ ครัวก็อยากแคบอยากหยังได้พี่น้องเลย ครัวน้อย เอาไข่ใส่ก่อน เรียบร้อยนะคะ ต้มก็ให้มีน้ำจักหน่อยให้เพิ่นสดนะคะทุกคน น้ำจักน้อย เรียบร้อยสาวเดือนสิเทใส่ถ้วยเลยนะคะ เทลงมาเลยนะคะทุกคน นี่ นะคะ จะมีน้ำจักหน่อยงวดนี้ เครื่องปรุงสิบ่ใส่เบิดเพราะว่าเข้มข้นหลายก็สิบ่ค่อยดีนะคะ ทุกคนนะเอาพอดีพอดี สำหรับ เด็กน้อยเนาะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟให้นุ้ยน้อยแล้วนะคะทุกคน ค่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้ว ใส่ถาดน้อยนะคะทุกคนนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ อึ๊บ โอ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนแห้ง ฮ้อนฮ้อนเลย เรียบร้อยมาม่า มาม่านุ้ยน้อยเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ เอาบัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องนะคะ ทุกคนค่ะนะ สวัสดีค่ะ